เอาตัวแม่ เอาตัวแม่ แตกสวดละพุ่น เน้นครับ เสือข้างหลังเราสำนักสีไล่คุณธรรมโว้ย <laughs> ตามล่าบักจอบร้อยกันวะทีมงานพอเนตครับ <laughs> บ่ผิดหวังกันเนาะตานี่ โอ้บ่ถึกดอกนี้สิถึกดอกใดวะท่าน เอา มาเบิ่งทีมงานสีไล่สินธรรมเบิ่งนี่ โว้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยอันยะเทวะ โอ้ยสุดยอดแน่นอนเลย เอ้ย สมซื่อสำนักข้าเจ้าขนาด
เขาขึ้นไปเทิงๆอย่ามาเฮ็ดดูดนๆปานนั้น ก้าวหนีเขาสิได้ลงไป โอ้แต่ว่าถึงมันก็เจ็บใจแห้งๆเลยเทิงๆนี่ นี่มาโอ้เอ้โอ้เดี๋ยวนี่นะ
ไอ้เนี่ย เบิ่งแน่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 พูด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  อู้ ไผว่าอิสานแล้งให้จูงแขนเขามาเบิ่ง ฝนก็ตกโจนจน มันสิแล้งได้จังใด พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ จอมยุทธเสี่ยวหลงเป่า มาพร้อมกับเสือใหม่คือเก่าละ กองปราบปลา มื้อนี้พามาเบิ่งเข้าเจ้า แข่งหว่านแหกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนผู้บ่หว่านแหก็สิใส่มอง เห็นบ่พุ่น โอ้ย ผู้ใส่มองก็ใส่เด้อครับ ผู้หว่านก็หว่านไป ฝากด้วยครับเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซอยแน่ ฮักกันแพงกันที่เก่าละ <laughs> ครับผมไปพาไปเบิ่ง ครับ สิพามาเยือนถิ่นบ้านโนนป่าขาวตำบลนาแซงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ไปอีกรอบ อีกจักรอบหนึ่ง
บ้านนี้สิคืออยู่ บ่กล้าไปแก้กันแล้ว
เพิ่นถ่าจังหวะมันครับ ถ้าปลามันโตนขึ้นจาก เห็นบ่ มันโตนขึ้นจากหั้น มันสิขึ้นไปข้างบนครับ เพิ่นก็สิจอบหว่านตอนนั้นละ คือมันแตกสวด เขาเจ้าก็สิเตรียมตัวหว่านละตอนนั้น เพิ่นถ่าจังหวะนั้นครับ มีจังหวะเดียวนะ ก็ต้องใช้เวลาถ่าแหน่จักหน่อย เข้าคิวถ่ากันแหน่จักหน่อย เป็นจั่งใดอาญะคือเพิ่นบ่ ตึง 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 อาญะ อาญะ
บอกยูทูบของเขาเจ้านั่นมันหยังมึง ผู้ให้อยู่ ออกอยู่ดอก มันได้อยู่ดอก มันบ่ตึกข้าง มันได้แท้ละ
โอ้ ปลากดสำนะ งาม งามครับ งาม นี่ผลงานเรานี่
มึงบ่
โอ้
จับเอาแต่แม่
งาม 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 มา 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 เฮามาลุ้นกัน เออ เซอ แหเขียวครับ
เขียวออกดีแต่ว่า
อีเขียวสะอื้น เออ เอิ้นหาน้องเขียวเรา <laughs> เป็นจังได เขียวสะอื้นเรานี่
โอ้ย พุ่นได้แน่ พุ่น พุ่น พุ่น
โอ้ย จะมาคักแท้ โอ้ย คักแท้ เอ้ย
บาทหนึ่งเนี่ยนะบัดนี้
กระสังขาดพุ่นแล้วนั่นนี่ โอ้โห มันเต้นกันอยู่พุ่น ชม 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 ชมอีเขียวสะอื้น โอ้น โอ้ สมกับการถ่าต่อคิวหว่านอยู่ดอก บาดถืกก็ถืกหลายเลยครับ
ติดตาม
เอามา ผมหัวแต่เฮ็ดได้บ่ทันประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ
หมื่นแล้ว แสนแล้ว
ยังบ่ทันฮอดพุ่น ผมหัวแต่ลงได้หว่างประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะ โอ้ย น้องเขียวสะอื้นได้กด น้องเขียวสะอื้นได้กดสองตัว เอา ต่อเลย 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 เอา ต่อโลด ต่อโลด เออ ให้มันไวตามปลา
อย่าว่าของไว้มันค่า เขาว่าได้ว่าของมันก็เลี้ยวมันของแล้วหมดแล้ว
ผู้ใดล่ะบอก มันค่า มันค่า อย่าว่าของ ของมันก็เหลือมาพี่
ปลาบ่ ปลาบ่ คือสั่นแฮงแท้พ่อใหญ่
ไป ออกมาจังได๋พี่ เจ้ามาหยัง
เดี้ยนเป็นเดี้ยนมา เดี้ยนเป็นเดี้ยนมา
สามสอบ สามสอบ สามสอบ
ต้อมอยู่ครับ ต้อมอยู่ ต้อมอยู่ ตอนนี้ต้อมอยู่ อืด โอ้ โอ้ หันออกแน่ โอ้ย แจ๋วอีกแล้ว แจ๋วอีกแล้ว
แหม บักม่วนนะ
อ้าว เบิ่งคู่ต่อสู้เพิ่น
50 กว่า
เบิ่งคู่ต่อสู้เพิ่น
โอ้ย
โอ้ย คู่ต่อสู้ โอ้ย แพ้แล้ว แพ้แล้ว
นั่งยังเสียแฮง
เอาแม่ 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 หว่านแข่งกันครับ คนละมุมครับ คันเป็นมวยก็แดงกับน้ำเงินล่ะครับ สวนใส่กันเลยนี่ เออ สวนใส่กันเลย นั่น มาราคามาแล้วครับ 3-2 แล้ว
โอ้ย ถืกบาทหนึ่ง ถืกอยู่ใต้พุ่น เพิ่นมาจาก
สวนกันเลยครับ คนละมุมเลย คนละฝั่งโลด
เนี่ยมาเป่ามาสิขึ้น
แต่ว่าเอาขึ้นมาในจอไปเห็นหมดเลย บ่ถือ
มาลุ้นกัน ฝั่งไหนสิหมาน ฝั่งไหนสิหมานครับ มาลุ้นกัน เป็นจังได เป็นจังได ทางไหนเด็ด ทางไหนเด็ด มุมไหนเด็ด อืด โอ้ย บ่เห็น บ่เห็น บ่ใช่ บ่ใช่ โอ้ย จุ้ย เป็นจังไดฝั่งนั้น เป็นจังไดฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเป็นจังได
พอพญาออกโลงได้บ่
โอ้ย ฝั่งนั้นแพ้ ฝั่งนั้นแพ้ครับ เอาไปดู สู้กันต่อครับ วันนี้มาสู้กันต่อ พุ่นเต้น เต้นแล้ว ทั้งพุ่นเต้นแล้ว วันนี้ฮอดคิวผู้อาวุโสครับ ผู้อาวุโสนี่ครับ วันนี้ พุ้นเหรอ
คันบ่เจอ
โอ้ เต้นแล้ว เต้นแล้ว สองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนั้น สำว่าแข่งกันเลยครับผม คนละฝั่ง ม่วนไปอีกแบบเด้
เอามาเลี้ยงซะก่อน
ตีระฆังปลาน้ำแดงครับ แข่งกันไปเลย สวนกันไปโลด ฮอดคิวผู้อาวุโสแล้วครับ บัดนี้ พู้นเต้นแล้ว พู้นแล้ว เต้นแล้ว เต้นแล้ว ทั้งพู้นเต้นแล้ว
หาถุงมาเทตัวนี้ มันก็ตาย ก็หาถุงน้อยๆ ขวดอยู่พุ้นบาดมันมาเทตัวนี้ เออ
เอาไป เอ้ย สวนกันมา สวน อืด เอ้ย
หาถุงหูหิ้วมาลูก เอาเทใส่แล้วก็ทุบขวดไปพุ้น แล้วก็จะเอานั่นนั่นถุงนั่นนั่น แล้วก็ขาวนั่นนั่น เออ นั่น
ม่วนวะ ม่วนไปอีกแบบเลยครับ การหว่านลักษณะนี้คือจัดระเบียบ จัดระเบียบให้หว่านครับ ฝั่งละผืน
ปล่อยเลย คันว่าอันนี้
สวนกันไปเลย แข่งกันไปว่าฝั่งใดสิหมาน
ไปลัดฮอดคิว
ฝั่งใดสิเป็นพระเอกนะ
เฮ็ดทุกอย่างทุกแนวแล้ว
ต่ำบ่ป๋า ต่ำบ่ ว้าย สิบ่แพ้เพิ่นบ่ แพ้ฝั่งนั้นเด้
ว้าย แต่ว่าเพิ่นยังเบิกเนี่ยเบิกนั่นอันนี้เนาะ
พุ้น พุ้น ปลาเต้นโคบคาบโคบคาบ เป็นปลาแตกสวดๆ อยู่
นี่เริ่มมันเป็นดีใจ
ทางพุ้นบ่หมาน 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 เอาว่าใหญ่มันชนะเพิ่นเด้อ โอ้ โอ้ย ได้ปลากดตัวหนึ่ง กับปลากาอีกแล้ว อุ้ย
ลูกอีหยังก็สิไปตกไปตกอยู่นี่ ยกให้มันสูงกว่านั้น มันตึกลากไปมันเริ่มยกมันสูง ลากมันก็แก่ไปเบิดหลัง ผู้ใดผู้เมียดไป
พุ้น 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 มันเต้นอยู่พุ้น เออ เออ พร้อมกันได้เรื่องกันตัว
บาดนี้มันไหลมาหา อันนี้มันก็คล่องก็บาดนี้ หาตีนดันลงไปนะ
มาตามมาเชียร์ครับ วันนี้สายเหลืองเลยครับ วันนี้สายเหลืองครับ โอ้ย มาเชียร์กันว่าสายเหลืองสิเป็นจังได ค่อยๆ ห้าว พ่อใหญ่ ค่อยๆ ห้าว ห้าวไว้หลายก็บ่เข้าเลยครับ น้ำมันไหล ลูกแหนี่ก็มีส่วนครับ ลูกแหต้องหนักนำครับ อย่างน้อยก็ 4-5 โลอะครับ ทางพุ่น ทางพุ่นบ่หมาน
ไปเล่นอีหยังเฮีย
บ่หมาน ทางพุ่นบ่หมาน อ้าว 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 มาเบิ่งทางนี้ มาเบิ่งนี่ ยกขึ้นไว้นะ ยกขึ้น อืด โอ้ ก็จังส่งดึงยากอยู่ เป็นตะหลายแท้เนาะ ฮึด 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 อ้าว โอ้ย ฟ้าวครับ ฟ้าว <laughs> เอาลงมาใหม่ ไปชั้นครูไหมครับ โอ้ย พุ่นน่ะ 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 มันเต้นอยู่พุ่น ประกบคู่แล้วครับ ประกบคู่แล้ว อ้าว ต้องพร้อมเพรียงแห่งหน้า ปัดไป ปลาก็จะขึ้นมาจากหนองนี่ครับผม นี่หนอง นี่คือหนองใหญ่ครับ แล้วก็สิมีหนองใหญ่ต่อไปทางพุ่นอีก หนองพวกวันนั้นก็ประมาณจัก 100-200 ไร่พุ่นละ
เกรงใจเด้อ มันเด็กเกิน เด็กเกิน จักว่ามันของไผของไผแน่ ซุ่มอยู่นี่
กะลุ้นคือเก่าครับ กะลุ้นคือเก่า ว่าทางใดสิได้หลายได้น้อย เป็นจังได๋นอทางนี้ โอ้ ทางนี้ฟ้าวครับ ทางนี้ฟ้าว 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 เขาปอกไปแล้ว เบิ่ง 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 เบิ่งทางพุ่น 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 เบิ่งมุมนั่น เบิ่งมุมนั่น เป็นจังได๋ ถึก ถึก เป็นจังไดเนาะทางนั้นเนาะ ทางนี้ฟ้าวเลย ทางนี้ฟ้าวแล้วว่างั้น
ไปเลย เอาสิตึกหรือบ่ตึกก็ยะนี่ บ่ตึก บ่สิตึกแค่นี้
เพิ่นของได้ปะเนี่ย ผมมาบ่ได้ยับเด้
บ่ตึก บ่สิตึกกันนะ
โอ้ย ทางนั้นตัวเดียว สูสีกันครับผม เอาไป เอ้ย เอ้ย โอ้ย ฟ้าวไป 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 มันของ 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 มันของปูนครับ มันของปูน เออ นั่นแล้ว ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อครับ น้องเขียวสะอื้น โอ้ ปลาเต้นดีครับ พุ่น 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 เต้นแล้วพุ่น โอ้ย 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 พุ่น มันเต้นขึ้นพุ่น เออ อยู่ระหว่างการต้อมครับ ต้อมลูกแห น้องเขียวสะอื้น เป็นยังไงน้องเขียวสะอื้น โอ้ย น้องเขียวสะอื้น ฟ้าว กลับมาเบิ่งคู่ต่อสู้กันไหม เมื่อกี้พ่อใหญ่ละหว่านลงไปพุ่น มาเบิ่งว่าลาวสิเป็นยังไง โอ้ย อุตส่าห์หว่านใส่ปลาได้สี่ตัวแล้วก็ได้ มาชมกันครับ อันนี้เต็งเป็นคู่เอกครับผม คู่เอกของงานแล้วครับนี่ คู่เอกของงาน เอาไปเถอะ เอาชก โอ้ย พ่อใหญ่เราบ่กล้าชกนำเว้ย เราบ่กล้าชกเว้ย เราแพ้น้ำหนักบ่เหรอ ชกผู้เดียวไปก่อนกัน แต่ก็สวดเลยบาดนี้
โอ้โห ปลาเต้นขึ้นแล้วพุ่น
พุ่นโว้ย เต้นออกไปพุ่นละพุ่น เออ โอ้ย โอ้ดอกนี้งามความครับ ปลาไม่ต้องปรากฏเลย โอ้ย ปรากฏว่า ปรากฏว่า สมกับเราเป็นพระเอกของงานอยู่ พามาเบิ่งสะดุ้งใหม่ พามาเบิ่งสะดุ้งใหม่อีกรอบหนึ่ง เอ้า ยายโชว์มึงดู โอ้ย มันคือมีแต่ปลาซิวใช่ยาย อ้าว เจ้อ มาเบิ่งเสื้อเขียวครับ มาเบิ่งเสื้อเขียว แล้วสิเป็นจั่งใด พอได้กินอยู่เด้ครับ หม่องนี้มื้อนี้ถือว่าก็ขึ้น อาจสิบ่ขึ้นมากมาย แต่ก็ถือว่าพอกินพออยากอยู่ โอ้ย สะดุ้งเราบ่ทันจักเทื่อ ฮึบ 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 โอ้ย
สอง สอง โอ้ ตัวนี้นะ
โอ้ ตัวใหญ่แต่ว่าตัวนี้ โอ้ย ครับผมมาตบท้ายกันด้วยทีมงานของ ผอ.เนตรนี่แหละครับ สำนักสี่ไร้คุณธรรม ตามเสื้อเพิ่นเด้อครับ สำนักสี่หมายถึงสำนักที่สี่เด้อครับ สำนักที่สี่ไร้คุณธรรม เอา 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 มันลงมาแล้วบ่
ไป บาดนี้ปลาโดดจังบ่ถืกได้บาดนี้
ไป
นั่นน่ะกูว่า
เฮ้ย ขอดจองแล้ว มันห่างโดนครับ มันห่างโดน
ว่าแล้ว
กำลังตกห่างโดนนะนะ
ตั้งเป็น
ครับผมมาเบิ่งผลงานของเรา โอ้ย โอ้ย แหเราบ่แตกก็ซื้อว่าคั่นน่ะ มันแหแตกกันแล้วสิได้หลายทำไมนะ ปิดท้ายครับผม ปิดท้าย
เอาที่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
แต่ไหนบาดนี้
คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยสิพาไปหาเบิ่ง มื้อนี้ก็ขอจากลาครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ กองปราบปลา เสื้อใหม่ก็สั่งได้ครับ เสื้อใหม่นั่น สวัสดีครับ ในเมื่อมาขายส่งให้แม่ค้าข้างทาง แม่ค้าก็ขายให้คนที่สัญจรผ่านไปมาครับ ก็เป็นวงเวียนชีวิต วิถีชีวิตครับผม โอ้ เนี่ย บ่อยากเอาไปขายเองก็มาขายส่งให้เพิ่น เพิ่นก็รับซื้อครับ แม่ค้าข้างถนน ก็สิเป็นปลาอยู่ข้างทางนี่ล่ะ ลูกค้าก็สิเป็นคนที่สัญจรไปมานี่แหละครับ
ฟองมาเบิ่งในล่ะ ปลาสร้อยคืองาม
นี่ก็ปลาสร้อย
นี่ล่ะ อันเดียวกันนี่ เจ้าเดียวกันนี่
คือว่าอันนี้สิ
หืม
คือว่าอันนี้สิ
เอาอยู่บ้าน
ปลาสร้อย ปลาสร้อย
ไปหยังไป
โอ้
หนึ่งได้มันงาม
อันนี้เพิ่นเรียกว่าปลาแปบ
แต่ว่าจะอีกจัก 2 ชั่วโมงแล้วก็ลดราคาดอก บ่
อันนี้ปลา
โอ้ อันนี้กระโห้ใหญ่
เน่าบ่ล่ะ
บ่เด้อ
ปลาขาว
มันบ่เน่าเด้อ ลูกอาบยาง
กระโห้ใหญ่กับปลาขาว ตองกาย ตองกาย โอ้ อันนี้ที่เด็ดเลยครับนี่ อันนี้หลายคนอาจจะบ่เคยเห็น ก็ถือว่าเป็นปลาหายากเลยครับ เพิ่นเอิ้นว่าปลาขบครับ ปลาขบ ภาษาไทยเพิ่นก็จะเอิ้นปลาหยังล่ะ ปลาขบนี่ ปลาขบเป็นปลาที่เป็นย่อนๆ ออกมาจักหน่อยครับ
ปลาเนื้ออ่อนชนิดหนึ่ง
เขาเอิ้นว่าปลาหยังผมก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าบ้านผมนี่เอิ้นปลาขบแน่นอน
ที่ว่าเรียกปลากัด แม่นบ่อาจารย์ ปลาขบ ขบกับกัดมันอันเดียวกันไหม
หลายคนก็สิบ่เคยเห็นคือว่าล่ะครับ ปลาขบครับ อันหน้าเนียนๆ นั่นคือปลาขบครับนี่ ขบอีหลีเลย อันตัวแดงๆ นี่ก็เป็นปลานางครับผม ปลานาง โลละแพงครับ พวกนี้ประมาณ 400
อันเนี้ยถ้าเขาจะเขาขายเองจะ 500 แต่ว่าเราหาเองขาย 300 ค่ะ
นี่เพิ่นขาย
ถ้าถึงตลาดส่งแล้วก็จะประมาณ
ทางห้วยเลยครับ เพิ่นขาย 300
350
ปลานางก็ 350 ถ้าอยู่ในตลาดอื่นก็จังซี่นี่ 500 แล้วครับ โลละ 500
กูถุงหน่อยเจียวเด้อ
จังซี่ก็สิ
เออ นี่
400-500 คือกันครับ ปลานาง
นี่จังซี่
นี่ปลานาง
เออ แล้วปลาคุ้ม
หายากอยู่เลยครับ เป็นปลาที่หายาก หากินยากก็ต้องไป
แม่น คนสิคันแต่ปลาคุ้ม นี่